หัก โอ้
ใบเช็ดตัวโน้นเลยใบเช็ดดิ เอิญใบเช็ดเอิญจ้ะ เอิญ
นี่
จัดต้นเล็กมัดเลยให้พกตรงนี้เบอร์เงี้ยลัง
นี่ หินมันนี่
โอ้
หินมันเก่าแล้ว
อย่าอันเล่งกระบอกอันนี้ครับ
นี่
เออดู
เอาเหล็กไปขายด้วย
เอาเล็กไปขายเลยต้น ว่าเบอร์เจอเน่าพก
สาวคุย
โอ้มันผุเนี่ย
เราปัดปุ๊บเฮ้ย
เต้าเฮ้ย
โอ้
ไว้ตู้
บ้าน
sorry sorry
อ่าน
ไอ้เขาเที่ยว
คนเยอะเลย
แบบปุ๊บ
โมตังปอนไม่ วิ่งไว้
มาตามมา
เน่า
ตามมา
บ้านเตอร์
ออกกำลังกาย
มาออกกำลังกาย
โอ้คนวิ่งไว้อันนี้ไปบ้านมันพูดยอมรับ
โอ้ เน่า เออไปเช็ดยอด
ปูนมันปูนมันเก่าแล้วเนี่ย
เลยไว้เงี้ยเจ๊กูหลัง ไว้
ที่อ่านเยอะเราหมวยนั่น
ฮะ
เออไม่
ที่อยู่ที่เดิมไว้
นี่เนาะ ตัวบอยยังมาทีนึง เราก็ไป
เอาเรื่องเนี่ย